สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นคลิปที่สองค่ะ ซึ่งหยกจะมาเล่าถึงเรื่องความสัมพันธ์ของอาหารกรดและด่างกับกรุ๊ปเลือดนะคะ อาหารที่เราเรียกว่าเป็นอาหารที่เหมาะที่สุดนะคะ จะเป็นอาหารที่มีค่า พี เอช อยู่ประมาณ เจ็ดจุดสี่ หรือว่ามีความเป็นด่างอ่อนๆค่ะ เพราะว่าเมื่อเรากินเข้าไปแล้วนะคะ จะเกิดการย่อยโดยกรดในกระเพาะอาหารได้ดีค่ะ แต่ว่าถ้าหากเรากินอาหารที่มีกรดมากๆ อย่างพวกเนื้อสัตว์แป้งหรือว่าไขมันนะคะ พวกนี้ค่ะจะเข้าไปเพิ่มความเป็นกรด และความเข้มข้นของเลือดในตัวเราให้มันมากขึ้นนะคะ จนทำให้เกิดการไหลเวียนของเลือดช้าลงหรือว่าติดขัดได้ค่ะ ส่งผลให้เม็ดเลือดแดงอ่ะมันก็จะเกาะตัวกันแล้วก็เกิดเป็นประจุบวก ทีนี้นะคะ เมื่อออกซิเจนมันน้อยลงจนเซลล์ไม่สามารถนำไปใช้งานได้เพียงพอเนี่ย มันก็จะส่งผลให้หัวใจของเราค่ะขาดออกซิเจนไปด้วย พอเราเกิดภาวะขาดออกซิเจนปุ๊บ เราก็อาจจะเกิดอาการช็อกหรือว่าสลบได้นะคะ ในบางรายนะคะที่มีอาการรุนแรงมากๆเนี่ยจะอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะ ดังนั้นพวกเรานะคะ ควรมากเลยที่จะต้องควบคุมปริมาณกรดและด่างในร่างกายของพวกเรานะคะ ให้อยู่ในภาวะที่สมดุลเสมอ เท่าที่พวกเราจะสามารถทำกันได้นะคะ ทีนี้โดยสรุปเลยก็คือว่าปริมาณของกรดและการรับประทานเนื้อสัตว์นั้นมันมีความสัมพันธ์กันมากค่ะ เพราะว่าถ้าเรามีกรดในกระในกระเพาะอาหารมาก เราก็จะสามารถย่อยอาหารพวกโปรตีนหรือว่าพวกเนื้อสัตว์เนี่ยได้มาก ตรงข้ามเลยค่ะ ถ้าเรามีกรดในกระเพาะอาหารของเราน้อย เราก็ควรที่จะต้องเน้นการรับประทานผักแทนเนื้อสัตว์ เพราะว่าเราจะย่อยพวกเนื้อได้น้อยนั่นเองค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้ร่างกายของเรานะคะ สามารถย่อยแล้วก็ดูดซึมอาหารได้อย่างเต็มที่ ซึ่งถ้าเราแบ่งตามกรุ๊ปเลือดแล้วนะคะ เราก็จะสามารถสรุปได้คร่าวๆ ดังนี้ค่ะ เรียงลำดับจากมากไปน้อยเลยนะคะ กรุ๊ปเลือดที่มีความเป็นกรดสูง จะทำให้เรากินเนื้อสัตว์ได้มากที่สุดนะคะ เรียงดังนี้ค่ะ กรุ๊ป O B เอ บี แล้วก็ A กรุ๊ปเลือดที่มีความเป็นกรดต่ำนะคะ ควรที่จะกินผักเพื่อรักษาสมดุลให้ได้มากที่สุดก็คือกรุ๊ปเลือด A O เอ บี แล้วก็ B ค่ะ ทีนี้บางคนอาจจะงงว่า เฮ้ย เมื่อกี้กรุ๊ปเลือด O เป็นกรุ๊ปเลือดที่ทานเนื้อสัตว์ได้มากที่สุด แล้วทำไมพอมาเป็นอีก อีกอันนึงก็มาบอกว่ากรุ๊ป O ก็ต้องมากินผักให้ได้มากที่สุดเหมือนกันอยู่ในลำดับที่สองด้วยนะคะ เหตุผลก็คือว่า คนกรุ๊ป โอ เนี่ยต้องกินผักมากเป็นอันดับสอง ทั้งๆที่ กระเพาะเนี่ยมีความสามารถในการย่อยพวกเนื้อได้ดี เพราะว่า เวลาที่คนเรากินเนื้อสัตว์มากค่ะ เราก็ต้องกินผักในปริมาณที่มากด้วยเช่นกัน เพื่อเป็นการชดเชย ป้องกันไม่ให้ร่างกายเสียสมดุลจนเกิดโรคได้นั่นเองนะคะ